สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นครับผม
จ้ะ
วันนี้ขี้ขิงของพี่ก้าครับ
และแน่นอนครับขี้ขิงของผม <laughs> ไอสัตว์ขำไปก่อนเลย <laughs> รอบนี้มันก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมแหละ
ครับ
อาจจะแบบว่าเอ้ยจานหมดมุกก็เปล่าเอาเป็นว่ารอบนี้เอาของแรแรมาให้ดูกันแล้วกันนะฮะ
นี่
ที่จัดของแรมาไม่ใช่ว่าอะไรนะเพราะว่าล่าสุดประมูลอะจบไป เจ็ดพัน กว่าบาท
หูย
จากที่ถ้าใครซื้อทันตอนมันออกแรกๆนะ สองพัน กว่าบาท
โอ้โหแรกๆสองพันเฮ้ยขึ้นมาโหเยอะนะเกินเท่าตัว
เออ ขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน นะ รู้สึกเกิดกิเลส
ทำไมอยากขาย
ก็เลยเออเราเอาของตัวเองมามาชมขี้ขิงก่อน
<laughs> อ๋อโอเค
ถ้าเกิดกระแสดีเราอาจจะขายทิ้งก็ได้เออมันอาจจะขึ้นไปถึงแปดถึงมึงถ้าถึง
อ๋อ
แปดพัน กูขายนะ
โอ้จริงเหรออันนี้
เออ
นี่ใครดูจบแล้วอยากได้หลังไมค์พี่ก้าครับแปดพันพี่ก้าปล่อยครับ
อ่ะโอเคมาดูว่ามันคืออะไรครับ
ครับ
และนี่ครับดูความเหลืองของพลาสติกที่หุ้มมาซะก่อนอันนี้คืองานเรียกภาษา
อืม
sic ชาวเราว่าโมฮ่องกง
ครับ
เพราะว่า Official มันไม่ทำนะฮะช่วงนั้นก็จะเป็นไอให้ดูยี่ห้อยี่ห้อนี้เราจะเห็นบ่อยมากเลยไอ S P C เนี่ยอันเนี้ยทำออกมาเยอะมากเพราะว่าจะเป็น Battle Hopper มีทำของ Rider Man ด้วยรู้สึกว่าทำไซโคนด้วยมั้ง
อืม
Decader ของ Double เลยแม่งทำออกมาเพียบเลยนะ
นิวไซโคนก็มีใช่
เออใช่แล้วก็อันนี้ก็คือ Cruiser นะฮะซึ่ง
อืม
ยุคนู้นนะย้อนกลับไปเป็นเป็นสิบปีอะมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองพัน กว่าซึ่งตอนที่ไปซื้อมาเนี่ยจริงๆกับราคามาเริ่มอัพแหละจากจากสองมันจะสวิงที่ สองพันห้าร้อย แต่ไม่ถึง สามพัน นะนะ
อืม
ไปซื้อเนี่ยคือแตะแตะและแตะแตะ สามพัน แต่ว่าอันเนี้ยซื้อมาจากพี่ที่รู้จักกันแล้วก็เขาก็บอกว่าไอ้ตะเกียบคู่หน้ามันหัก
อ๋อ อ้าว
อ่ะแต่เขาติดกาวให้แล้วเออซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันเป็นงานเรซินเพราะนั้นมันจะเปราะบางมาก
อืม ครับ
อย่าได้ล้มล้มปุ๊บมึงต้องมีอะไรวินาศเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ครับผม
อ่านั่นมาดูข้างในนะฮะพลาสติกตรงพลาสติกแม่งหลุดหมดแล้วอะ
โอ้โห
โอ้มีรอยปวกแดกด้วยเอ้ยปวกแดกด้วยเก็บไว้นานนึงไงนานปะล่ะ
ไอ้เหี้ย แปดพันนะครับแปดพันแถมอ้วก
ไอสัตว์อย่าไปดูกองดิมึงดูของมึงดูงานได้แล้ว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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นี่มีข้าว
โอ้โหเหี้ย
เป็นไงล่ะคลาสสิกวะล่ะ
คือเท่าไหร่นะ
แปดพันใครกล้าซื้อกูก็กล้าขายอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต็มโต๊ะเลย
มึงอย่าไปสนใจตรงนั้นสิมันก็จะมีอันนี้ก็คือหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของมาแล้วปัดเศษไอ้ไอ้เนี่ยออกไปก่อนก่อนไหม
เอาได้ได้เอา
เอาเอาของ โอ้โหน่าเกลียดมากเลยเนี่ยโอ้ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยอ่ะมาเอ้ยอย่าปัดลงพื้นดิปัดแถวถังขยะดิขายขายขายเท่าไหร่นะ
แปดพัน
ตอนตอนขายนี่จะทำความสะอาดอะไรให้ก่อนไหม
ไม่อะเอาไปดิบๆอย่างนี้เลย มันจะไม่มี story
อ๋อเพราะผมซื้อกับพี่ก้า
เออ ใช่
มีรอยปลวกกิน
ของพี่ของแท้
อ๋อต้องของพี่ก้าเออโอเคโอเค
ใช่ จะรู้เลยว่าของใครได้ได้ถูกตัว
ใช่ ใครใครซื้อต่อไปก็คือให้รู้ไว้ว่าต้องมีรอย
ของกูใช่ของกูมีรอย
อืม อืม
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดที่เขามีนะฮะเขาก็จะมีแบบเป็นเหมือนกิมมิคเล็กๆ ก็คือให้เรามาประกอบเอง มันก็จะมีนี่ใบพัด คู่หน้า แต่จะเห็นว่ามันซีดข้างหนึ่ง
อืม
แสดงให้เห็นว่าเออเรซินแม่งก็ซีดได้นะเนี่ย เสียบนี่นะฮะเข้าข้างข้างรถนี่นะ มีเดือยยื่นออกมานิดนึงจึ๊บโอเค แล้วก็จะมีนี่ที่พักเท้าแล้วก็เกียร์กับคลัตช์ให้มานะฮะ ก็มาเสียบเข้าไปตรง ซึ่งเอาจริงๆนะ ก็เสียบไม่ค่อยได้ ใส่ไม่ได้ข้างหนึ่งแหละ อีกข้าง
พี่มันหักปะวะผมไม่ได้หักใช่ไหม
ไม่ได้หักไม่หักเนี่ยข้างนี้ใส่ได้ แต่ว่าหลวม
อ๋ออ๋อมันต้องเดี๋ยวต้องใช้ Yahoo Tag นิดหนึ่ง
อ่า ก็ตามตามภาษางานโมเนาะ อ๋อ โอเคจำได้แล้ว
ว่า
เนี่ย ตรงนี้แหละมันหักไป เออรูมันเลยนี่ไง มันเลยเสียบไม่ได้เพราะเดือยมันหักไป
อ๋อ
จริงๆมันต้องปึ๊กเนี่ยแล้วก็อยู่อย่างนี้
เดินมันหักคารู
เออ แล้วเขาเอาออกไปแล้วไง
อ๋อ
อืม แล้วก็เนี่ยไอไอจริงๆตรงตรงไอล้อหน้ามันต้องบิดได้อ่าที่บอกว่ามันหักแล้วเขาเอากาวแปะไว้
อ่า อ๋อคือมันต้องบิดซ้ายบิดขวา
อ่าจริงใช่ต้องบิดซ้ายบิดขวาได้ ซึ่งกูก็ไม่ได้ซีเรียสไงเพราะเราก็ไม่ได้เอาไปบิดเล่นใช่ป่ะ
อืมอืม อ่า
แล้วก็โมฮ่องกงส่วนใหญ่ก็จะมีลูกเล่นก็คือมันจะเปิดไฟ
เปิดไฟได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าอันนี้เราคิดว่าระบบน่าจะพังมาแล้ว
อ๋อ อุ้ย
นะ
ไม่เอาถ่านออกด้วย
ไหนไม่มี
มีนี่ไง
อ๋อมีมีมีเออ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 แต่ไม่ไม่ขึ้นเกยนะเพราะว่าฐานมันหมดตั้งแต่เขาแล้ว
เออ เออ น่าจะคุณเอาออกไหม
ฮะไม่ต้องเอาออกหรอกมันขนาดมึงอยู่จนปวกแดกกล่องแล้วฐานยังไม่ขึ้นเกลือเลยไม่ต้องเอาออกนะ
ขายเท่าไหร่นะ
แปดพัน
อ๋อโอเค
กูอันนี้ได้แล้วแปดพัน สมมุติว่ามันมีที่พักเท้าอยู่แล้วกัน คือถอดแบบมาจาก sic Hero Saga เป๊ะเลยนะ อันนี้เดาว่าเขาน่าจะโมมาจากออโตบาจินส่วนหนึ่งเพราะว่าไอ้ตรงตะเกียบคู่หน้าเนี่ยเหมือนเหมือนแขนของออโตบาจินมากล้อด้วยลองสังเกตล้อนะ
อืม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 
คล้ายๆกันอ่ะทีนี้มันก็ต้องมาคู่กับคนขี่ของมันก็คือ Rider X
โอ้โหเท่อะ
อ่า ซึ่งไอตัวหานี่ก็ขยับยากเหลือเกิน ปกติกูก็เลยไม่เคยเอามันมาขี่เลย เอามันมาค่อมแล้วก็ถ่ายรูปพอ เอ
เออ
หันหน้าไปมองกล้อง
คือคือเราเอาตัวขึ้นไปมันก็จะช่วยแบบเท้าเท้าโมไซค์เพิ่มด้วยเสียดายที่แบบแบบ sic ไม่ทำแบบ Official ไม่ยอมทำออกมาเนาะถ้าโมไซค์อ่ะแบบทำเป็นคู่โมไซค์นี่มันจ้ามากนะ
ใช่ใช่ก็ตอนแรกอะแอบแอบคาดหวังว่าเออมันน่าจะทำโชวะคู่มอเตอร์ไซค์ออกมาทุกตัวหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะ
อืม เพราะว่าพอเป็นแบบพอมันคู่โมไซค์แล้วมันแล้วด้วยตัวมันดิบแล้วโมไซค์ดิบตามนี่แบบเท่มากเลยอ่ะมันแบบ
ใช่เสียดายไม่ได้ทำนะฮะ นอกนั้นนะฮะนอกจากนั้นอีกอันหนึ่งที่มันทำให้เราว้าวดีมากก็คือไอ้ Cruiser เนี่ยด้วยความที่ X เนี่ยมันเป็นมนุษย์แปลงในท้องทะเล
อ๋อ
Cruiser ก็เลยต้องออกแบบให้แบบสามารถขับขี่ใต้ทะเลได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าซึ่งในซีรีส์เนี่ยมันก็จะเป็นแค่มอเตอร์ไซค์เฉยๆแหละก็ขี่ไปในท้องทะเล แต่พอมันเป็น sic ปุ๊บเขาก็เลยเพิ่ม เพิ่มลูกเล่นขึ้นมานะฮะก็คือนี่นะมันจะดัดล้อเปอร์
เอ้ย
นะ อ่าแล้วก็นี่อันนี้อันนี้เป็นหางเสือเปื้อนี่
อ๋อ อ่า
อ่าตอนแรกซื้อมาครั้งแรกอ่ะไม่กล้าดัดเพราะรู้สึกมันแข็งแข็ง
อืมอืม
เออเพิ่งเพิ่งจะมาดัดตอนที่ที่เป็นโควิดไม่รู้ทำอะไร
อ๋อก็เลยไปดัดเล่น
เออก็คิดว่าเออถ้าหากกูก็แค่แปะกาวลองซะหน่อยพอปุ๊บไปได้เอ้าเยี่ยงไปได้ว่ะ
อืม โคตรเท่อะ
อ่าแล้วบิดไอ้นี่ได้ด้วยอ่า นี่แหละครับและนี่ก็คือ Cruiser ของผม เนี่ย สมกับราคา แปดพัน ไหม
เออก็ แรกแรกแรกก็สมอยู่แต่พอเห็นสภาพสภาพกล่องและและและไอ้ที่
เอาอย่างนี้อย่าไปคิดถึงเรื่องกล่อง
ที่แบบ อ๋อโอเค
มันสมควรกับที่มันเป็นของแรไหมดีกว่าอ่ะอ่ะเออ
ถ้าไม่ใช่ของพี่ก้าสมควรครับ <laughs> ถ้าแบบของคนอื่นที่สภาพดีๆสมควรครับ
เออไอไอไอที่เขาประมูลเนี่ยเขามีกล่องป่าวะ
สมควร มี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 
มีเหรอ อ๋อกล่องกล่องเขาจะเป็นอย่างกู
ไม่หรอกมั้งเขาก็คงไม่เยินขนาดพี่แต่พี่เป็นคนจริงใจไงเราเราเราเป็นคนจริงใจคือ
ใช่ใช่เราเป็นคนจริงใจเราเป็นคนจริงใจ
อ่ามีรอยปวกมีเศษปวกเราก็ยังไม่เอาออกเลยให้คนดูรู้ว่านี่คือสภาพที่คุณจะได้ไปในราคาเท่าไหร่นะ
แปดพันบาท ไอ้เหี้ยประมูลยังจบเจ็ดพันเลย สภาพดีอย่างกูยังจบเจ็ดพัน
เขาไม่มีปวกไง เขาเขาไม่มีปวกเหมือนพี่นะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับปลวกมันตายหมดแล้วมันเป็นแค่คราบคราบกระดาษที่มันติดรังเฉยๆอ่า
อืม ครับ อืม
แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะมันเป็นเรซินทั้งคัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันล้มเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดความเสียหาย
อ่ะเปิดเปิดเปิดโอกาสให้ขายเลยตอนตอนนี้สภาพสรุปเป็นไงอ่ะเปิดเปิดช่องทางให้ขายเลยอ่ะ
สภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าล้อหน้าเลี้ยวไม่ได้
ครับ
อ่าแต่ด้วยความที่ล้อหน้ามันเลี้ยวได้นี่แหละมันก็เลยคว่ำแล้วก็หัก
อืมใช่อันนี้ไม่ไม่คว่ำ
อันนี้อันนี้ไม่คว่ำแน่นอนไม่คว่ำแน่นอนให้เห็นอีกทีหนึ่งว่าตั้งขาอย่างแล้วก็อยู่นะฮะเอออยู่
แน่นอน อ่า
อ่าแล้วก็ยังไถได้
ใช่ยังถ่ายได้
อ่ายังไถได้แต่ไฟเนี่ย
ระบบไฟไม่ติดแล้ว
ไม่ติดเดาคิดว่าตีเป็นเสียเลยอ่ะเออเดาว่ามันน่าจะเสียเพราะว่ากูเห็นหลายคันแล้วกูเปลี่ยนถ่านเคยเราเคยมีหลายคันเนี่ย
มั้ง อืม
เปลี่ยนถ่านแล้วก็ไม่ติด
แล้วก็สภาพกล่องเหมือนที่เห็นนะฮะ
สภาพกล่องปวกแดกนะฮะแต่ยังอยู่ครบนะฮะแต่แค่มีคราบปวกแดกใบพัดยังหมุนได้
ครับ ครับ น่า
อืม
แล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่ากล่องนี้ทำความสะอาดให้คนซื้อไหม
ไม่ทำฮะ
โคตรสกปรกเลยทำไมเราเป็นคนอย่างนี้เนี่ย คนอย่างนี้เนี่ย
มึงกูกล่องมันเปื่อยขนาดนั้นแล้วว่ะเกิดกูเช็ดแล้วแล้วมันหลุดมันพังกว่าเดิมล่ะ
อ๋อ อ๋อไปทำทำเอง
เออใครใจกล้าก็ไปทำเองกูใจไม่ด้านพอ
ก็สำหรับใครที่ งบไม่ถึงครับก็มาซื้อข้อต่อผมได้ครับ
อะ
ไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้ว เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันมายังไงวะแล้วมันไม่ใช่ซีรีส์ที่หักเลยนะ
อย่าลืมครับสี่ซีรีส์นะครับที่หักนะครับก็คือมีริวคิไฟเบสฮิบิคินะครับ
จริงๆแล้วมันยังมีอีกอันหนึ่งนะที่ที่ ไม่ได้บอกก็คือนอกจากมันมันดัดอย่างเงี้ยปั๊บออกมาใช่ป่ะแล้วมันเอาหางหางเสือจริงๆอันนี้มันหางเสือ
อืม
แต่หางเสือจริงๆมันต้องตั้งถูกไหมเพื่อให้มันไปซ้ายขวาได้ก็คือมันบิดตรงนี้ได้นะมันขยับได้นิดหน่อยงึกงัก
อ่า ใช่
แต่
มันเดี๋ยวหัก
แข็งเออกลัวกลัวมันหักไงมันแข็งมากอ่ะ ก็เลยไม่เป็นไรงั้นก็ก็เอาแค่นี้ก็ได้อาจจะถ้ามีใครที่เจอเหตุการณ์เหมือนกัน บังเอิญได้มาเหมือนกันแล้วรู้สึกมันแข็งเหมือนกันบางทีไม่รู้ไม่รู้ว่ามันดัดตรงนี้คิดว่ามันดัดตรงล้อไปดัดบิดปากหักนะ
หัก อืม
เออมันไม่ใช่จุดที่มันดัดนะจุดที่มันดัดอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งของผมอ่ะแม่งแข็งถ้าใครอยากรู้ว่ามันดัดได้หรือไม่ได้ของผมนะก็ซื้อไป แปดพัน บาท
<laughs> จะมีคนซื้อเลย
ไม่มีใครกล้าซื้อนี่กูกราบน้ำใจเลย พูดขนาดนี้แล้วยังกล้าซื้อเนี่ย
ใครซื้อตอนตอนนั้นเราเงินของ
ยกมือไหว้เนี่ยขอบคุณครับ ใจกล้าจริงนับถือใจนับถือใจเลย กล้าหาญมาก และนี่อาจจะเฮ้ยแค่นี้เหรอมันอยู่ที่ความแร และไม่อยากจะบอกว่า มีคันเดียวนะจริงๆมีอีกนะ Battle Hopper ตอนนี้ก็หายากแล้วนะ หรือว่ากระทั่งของแท้งานลิขสิทธิ์ก็คือมอเตอร์ไซค์ของกิว นั่นก็หายากแล้วนะ
อืม
อ่ามอเตอร์ไซค์ของกิวก็มีลูกเล่นอีกเดี๋ยวเอามาอีกถามว่ามึงยังจะกล้ามาให้ดูอีกเหรอกล้าสิ
อืม อืม
เออ
คอมเมนต์มาอยากเห็นมอเตอร์ไซค์คันไหนเผื่อพี่ก้ามีเดี๋ยวเอามาโชว์
และนี่ก็เป็นขี้ขิงของผมสำหรับวันนี้นะฮะ
ครับผม
กับ Cruiser มอเตอร์ไซค์ของ Kamen Rider X นะครับ Set up Set up Set up เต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 ไปเถอะพอแล้ว
เท่าไหร่นะ
แปดพัน บาท
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องครับ
ครับกดสั่นกระดิ่งและแชร์ไปเยอะๆให้รู้ว่าคลิปนี้มีมอเตอร์ไซค์ขาย แปดพัน บาท
ครับ แถมปวกให้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ทำความสะอาดไหมอีกทีหนึ่ง
ไม่ทำ เอาไปอย่างนี้เลยมี story
บ๊ายบาย
ใครจะซื้อกูวะ